สวัสดีครับ พบกับผมเบนซ์ดินระเบิดนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ คนส่วนใหญ่อาจจะมองข้ามไปแต่ว่าเป็นรถที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดเอามาแต่ง เราใช้งานเข้าในป่านะครับ แนะนำ เลยครับ นี่ครับรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น kawasaki DTK หรือ D-Tracker 125 ครับผม ก็คือตัวเนี้ย มันจะมี ข้อดีเลยก็คือ ตัวนี้มันจะได้เป็นหัวฉีดมาจากโรงงานเลยนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ที่คนมองข้ามไปอาจจะเห็นว่าด้วย เครื่องมันเล็กนะครับ แล้วก็พวกตัวมันอาจจะเล็กแต่ถ้าเกิด เราเอามาแต่งนะครับ ถ้าเกิดย้ำนะครับ ถ้าเกิดเราเอามาแต่งแล้วทำดีๆเนี่ย สูสีกับพวก รถ 140G เลย หรือว่าสมรรถนะอาจจะดีกว่า เพราะว่าได้เครื่องที่เป็นหัวฉีด แล้วก็ลูกเล่นการทำเครื่องทำกล่องหรือว่า เปลี่ยนในเรื่องหัวฉีดเรื่องอะไรเนี่ย มันก็จะเซตระบบได้ดีกว่าการ เวลาขึ้นทางลาดชัน หรือเวลาลงน้ำเนี่ย มันจะ มีอาการ ที่ไม่เหมือนกับรถคาบูก็จะ มันจะดีกว่านะครับ ก็สตาร์ทติดง่ายกว่า ซึ่งตัวเนี้ยถ้าขับเดิมๆเนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นล้อ motard นะครับ ล้อ motard ก็คือล้อกลมไม่เป็นยางหนามอย่างนี้ อันนี้ก็มาทำเรามาเปลี่ยนเบื้องต้นนะครับ เปลี่ยนเบื้องต้นก็คือเปลี่ยนล้อหน้าล้อหลัง นะครับ แต่ถ้า เราอยากแบบเพิ่ม step เข้าไปเลย ก็คือ เนี่ยครับ โช้คหน้า เราอาจจะหาโช้ค ที่เป็นโช้ครถสูตรหรือว่าเป็นโช้ค 140G เอามาใส่ลงยาง ลงล้อยาง ไซส์ 21 หรือไม่งั้นก็เปลี่ยนโช้คหน้าไปเลย <coughs> เป็นพวก KX85 นะครับ พวกโช้คสูตรไปเลยหัวกลับเหมือนกัน นะครับ ส่วนสวิงอาร์มหลัง ก็มีอีกวิธีหนึ่งจะเอาไปยืดอาร์มก็ได้ ยืดสักเพิ่มสัก 2 นิ้วอย่างนี้นะครับ หรือไม่งั้นก็ซื้อสวิงอาร์มของ140G มาได้เลย ใส่ แล้วคราวนี้ก็พวก เครื่องอาจจะอัพลูกไป คือที่ผมแนะนำรุ่นตัว D-Tracker นี้ก็คือมันเป็นรถหัวฉีด แล้วก็ ในตลาดราคามือสองมันก็ไม่แพงมาก ถ้าหา สภาพได้ก็ประมาณ 3 ถึง 4 หมื่น 30,000 กลางถึง 40,000 ต้นๆเนี่ย แล้วอยู่ที่ว่าแล้วแต่สภาพว่าจะลุยมาหนักแค่ไหนนะครับ ก็เป็นรถ ที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่คิด คนส่วนใหญ่อาจจะ <coughs> ไปซื้อพวก 140G เลยที่มันทำมาแล้ว แต่ถ้าผมเอาตรงๆถ้าเทียบราคากันอันนี้มันก็ เราเอามาทำเนี่ยมันจะได้ตรงที่ระบบการเดินหัวฉีดที่มันจะดีกว่า ส่วนเครื่องถ้า 140G มาแล้วเนี่ยของคาวาเนี่ย เขาก็ต้องเอามาทำเอามาเปลี่ยนลูกอยู่ดี ซึ่งตัวนี้มัน 125 ก็จริงก็เอามาเปลี่ยนลูก นะครับ เปลี่ยนลูกเปลี่ยนไซส์ เปลี่ยนหัวฉีดเข้าไปเปลี่ยนเรือนลิ้นเร่ง นะครับ ก็ความแรงก็โอเคไล่เลี่ยกัน ก็เอามาแต่งเหมือนกัน นะครับ ก็อยากให้มองรุ่นนี้ไว้ถ้าเกิดคนจะแบบ เฮ้ยจะซื้อเอามาแล้วเอามาแต่งแบบเข้าป่าเต็มที่แล้วหรือว่าจะเอาไปใช้ในการแข่งขันเนี่ยก็ลองดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ ซื้อมาก็ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก เอามาแต่งเพิ่มนิดหน่อยนะครับ อย่างคันนี้นะครับ อย่างคันนี้ก็เดิมๆครับ เดิมๆไม่ได้ทำอะไร ถ้าจะทำก็ นั่นแหละครับ ถ้าจะแต่งแบบแข่งหรือว่าลงสนามหรือว่าเข้าป่าแบบหนักๆก็ อย่างแรกถ้าโช้คนี้ ถ้า save งบก็ไปต่อ ตัวข้างในโช้คเพิ่มมาอีกสัก2นิ้วนะครับ2นิ้ว ก็จะได้ความสูงที่ขึ้นมา ถ้าล้ออันนี้มันเป็นล้อ 16 19 อยู่ แต่ถ้า ต้องการความสูงขึ้นมาก็เป็น 18 21 นะครับ ก็เปลี่ยนล้อหน้าเป็น 21 ล้อหลังเป็น 18 ถ้าใช้ชุดนี้ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวอาร์มหลัง เปลี่ยนตัวอาร์มหลังให้ ยาวขึ้นก็ใส่ 18 21 เป็นรถสูตร ลูกก็ มาตรฐานของรถแต่งรถนี้ก็ลูก 63 ไป ถ้าจะไล่เบาก็เก็บพวกเนี่ยครับ พวกพักเท้าไฟหน้าใส่เป็นป้ายเบอร์ นะครับ ก็โอเคมันก็จะได้รถที่ ระดับที่ว่าใช้ได้ แต่ว่าก็ save งบลงมานะครับ แล้วก็ได้รถที่ดีเหมือนกันนะ ก็ลองดูครับ ดูเป็นตัวเลือกนะครับ ก็มาแนะนำเท่านี้นะครับ ก็คือที่ผมชอบตัวนี้อีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้นะครับ ขนาดล้อ 16 19 เนี่ย ใต้ท้องเนี่ย ใต้ท้องเขาก็สูงแล้วนะ เนี่ย ใต้ท้องเขาก็เนี่ยพ้นสิ่งกีดขวางได้มาลองเทียบ CRF เผลอๆพอๆกันด้วย กับ CRF ใต้ท้อง ถ้ายิ่งเป็นล้อ 18 21 เนี่ย รับรองสูง พ้นพวกอะไรอะ พวกสิ่งกีดขวางได้สบายนะครับ โอเค ก็เป็นรถที่ ที่อยากแนะนำนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ ตระกูลเพราะว่าที่ผมชอบเลยก็เอาตามตรงก็คือมันได้เป็นรถหัวฉีดนะครับ ส่วนรายละเอียดเราก็อาจจะมาเก็บเอาเล็กๆน้อยๆ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม